อันนี้เราก็ใส่รอบลง ใส่รอบแล้วไหมคะใส่รอบแล้วบัดนี้
หลังจากทำนาแล้วบ้านก็บ่มีอันบ่มีอาชีพเสริมอิหยังน้ำก็ท่วมน้ำก็ท่วมเนาะค่ะนะนาก็เฮ็ดบ่ได้เต็มที่ก็เลยคิดว่าอยากมีอาชีพเสริมก็เลยปรึกษาหารือกันกับไทบ้านกับพวกที่กลุ่มว่างงานนำกันล่ะค่ะก็เลยปรึกษากันว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดน้อเฮาจั่งสิมีรายได้เสริมน้อก็เลยว่าปรึกษากันเฮาเอาจั่งซี้บ่ เฮาออกเงินกันเนาะเฮาข้อยพอมีผู้รู้จักผู้ที่สอนได้อยู่ข้อยรู้จักครูเอิ้นมาสอนตะกร้าอาชีพเสริมเฮานี่ล่ะบัดนี้ก็เลยพากันเว้ากันปรึกษากันก็เลยเอาเฮาเก็บเงินกันเฮาอั่นรวมกันตัวเฮาสิบห้าคนเพิ่นว่าได้กลุ่มหนึ่งก็เลยก็เลยเก็บเงินกันได้ สิบห้าคนนี่ออกเงินกันมาผู้นั้นผู้นี้ไล่เลี่ยมาเท่ากันก็เลยได้เป็นเงินหมื่นห้าเป็นเงินต้นทุนเป็นต้นทุนของเจ้าของเองค่ะเพราะว่าอยากได้มีรายได้เสริม ก็เลยได้พากันจัดตั้งขึ้นราคาที่นี่ได้เงินแล้วก็เลยได้เงินร่วมกันแล้ว ได้ทั้งเบิดนี่ก็หมื่นห้าก็เลยคิดว่าอันครึ่งหนึ่งเฮาก็ไปซื้อเส้นพลาสติกแล้วบัดที่นี่อีกส่วนที่เหลือเฮาก็เอาไปจ้างวิทยากรเพิ่นมาสอนเพราะว่าข้อยก็รู้จักอ่ากลุ่ม ผู้ที่เพิ่นมีอาชีพอยู่อยู่แล้ว คือ บาดนี้ได้แล้วแล้วก็เลยไปชวนแม่อันก็เลยไปขอถามแม่คุณครูสมพรปัญจมาศค่ะ ก็เลยว่าเจ้ามาสอนข่อยแหน่ข่อยอยากได้มีรายได้เสริมในหมู่บ้านไทบ้านข่อยมันว่างงานหลายที่นี่ครูสมพรปัญจมาศเพิ่นก็เลยรับด้วยความเต็มใจล่ะค่ะเพิ่นก็เลยมาสอนเคยมาก็เลยมาสอนที่นี่เพิ่นก็สอนได้ประมาณอยู่ประมาณเดือนหรือเดือนกว่าๆนี่แหละค่ะเดี๋ยวนี้ก็กำลังสิฝึกกำลังสิได้เนาะค่ะเนาะก็นี่แหละค่ะที่ได้ที่ได้มาที่เพิ่นมาครูมาสอนก็ได้ค่ะนี่ ที่เพิ่นมาสอน
วัตถุดิบที่หาได้จาก ชุมชนของเราเองนะคะ ซึ่งเราได้เล็งเห็นจากต้นกกนะคะ เนื่องจากต้นกกนะคะเป็นพืชที่ขึ้นแถวชุมชนอย่างมากนะคะ เราจึงได้ทำการนำต้นกกนะคะ ซึ่งจากเดิมจะทำแค่เสื่อทอ ทอเสื่อนะคะนำไปทอเสื่อเอาไว้ใช้ในครัวเรือนเท่านั้นนะคะ เราได้ทำการพัฒนา
ดอกเตอร์ประจักษ์ บุญกาพิมพ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด นางวนาลัย กองอุดม หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด ผลิตโดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด